สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการตรวจเยี่ยมการจัดการศึกษาของกศน.ในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษเพื่อสร้างการเรียนรู้ครอบคลุมคนทุกช่วงวัยตั้งแต่ครรภ์มารดาจนถึงเชิงตะกอนนำนโยบายกศน.ว้าวสู่การปฏิบัติเพื่อยกระดับการเรียนรู้ตามบริบทของพื้นที่ค่ะ ดร.กนกวรรณ วิลาวัลย์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของสำนักงานกศน.จังหวัดศรีสะเกษประเดิมจุดแรกที่กศน.อำเภอกันทรลักษณ์และห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรลักษณ์โดยมีนายวุฒิพลทัพธานีผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดศรีสะเกษผู้อำนวยการกศน.อำเภอคณะครูบรรณารักษ์นำเยี่ยมชมและให้การต้อนรับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวแสดงความชื่นชมการดำเนินงานตามนโยบายกศน.ว้าวอย่างเป็นรูปธรรมภายใต้วิสัยทัศน์คิดเป็นทำเป็นแก้ปัญหาเป็นเน้นการเรียนรู้คู่คุณธรรมน้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงทั้งยังจัดบริการส่งเสริมการอ่านของห้องสมุดประชาชนอำเภอกันทรลักษณ์ทั้งในและนอกสถานที่ตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการและสร้างนิสัยรักการอ่านให้กับประชาชน อาทิ โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดตามพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาดโครงการอำเภอยิ้มเคลื่อนที่เป็นการออกหน่วยบริการในพื้นที่หมู่บ้านตำบลโครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหลังเรียนให้เด็กและเยาวชนได้ใช้เวลาว่างหลังเลิกเรียนหรือวันหยุดร่วมกิจกรรมเรียนรู้ที่สร้างสรรค์เป็นต้น นอกจากนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เยี่ยมชมนิทรรศการผลการดำเนินงานของสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษได้แก่การพัฒนาแหล่งเรียนรู้สู่กศน. 5D พรีเมียมกศน.อำเภอโนนคูนการปรับปรุงอาคารสถานที่กศน.ตำบลเลี้ยวกศน.อำเภอเบญจลักษ์รูปแบบการบริหารจัดการการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานแบบออนไลน์ 3D OSP Model ของกศน.อำเภอกันทราลมประกอบด้วยการพัฒนาครูการพัฒนาสื่อการเรียนรู้แบบออนไลน์การพัฒนาผู้เรียนการจัดการเรียนการสอนออนไลน์การนิเทศติดตามและประเมินผลและกิจกรรมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาการผ้าหางกระรอกจกดาวการพัฒนาลายผ้าดั้งเดิมแบบกระบวนการทอพิเศษนำผ้าหางกระรอกและผ้าขิดมาจกรวมกันเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตำบล ยกระดับสู่การสร้างมูลค่าและสืบสานภูมิปัญญาจากรุ่นสู่รุ่นของกศน.อำเภอน้ำเกลี้ยง และศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพยุ ต่อจากนั้นได้ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของกศน.ตำบลบึงมะลู รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวแสดงความขอบคุณ ความร่วมมือของท้องถิ่น กระทรวงสาธารณสุข กศน.โรงเรียนผู้สูงอายุสุขศิลป์บึงมะลู ในการช่วยกันจัดกิจกรรมกายจิตสมองคงสมรรถนะผู้สูงอายุ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิต 4 มิติ ด้านสุขภาพ สภาพแวดล้อม เศรษฐกิจและสังคม เพื่อเสริมสร้างสุขภาวะและคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุอย่างเป็นระบบสำหรับคนในชุมชนให้ได้รับความรู้แนวทางในการพัฒนาตนช่วยเหลือสังคมและนำความรู้ไปแนะนำต่อ ในส่วนของเสียงสะท้อนถึงการสนับสนุนเพื่อดูแลผู้สูงอายุในตำบลบึงมะลูจำนวนกว่า 3,000 คน ของโรงเรียนผู้สูงอายุสุขศิลป์บึงมะลู เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตทั้ง 4 มิติ ได้มอบให้กศน.จังหวัดศรีสะเกษประสานความร่วมมือกับท้องถิ่น เช่น องค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์กรบริหารส่วนตำบลบึงมะลู ในการจัดกิจกรรมคงสมรรถนะผู้สูงอายุ เพื่อสร้างสุขจากโครงการกิจกรรมพัฒนาทักษะชีวิตร่วมกับท้องถิ่นให้เข้มข้นขึ้น จากนั้นเดินทางต่อไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของกศน.ตำบลณวัดบ้านค้อตำบลสะกำแพงใหญ่อำเภออุทุมพรพิสัย พร้อมคณะลงพื้นที่ในโอกาสแรกรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กราบนมัสการขอบพระคุณ พระใบดีกาอรุณอนาลโย เจ้าอาวาสวัดบ้านค้อที่ให้ความสำคัญของการจัดการศึกษาของกศน.โดยอนุเคราะห์สถานที่ในการจัดการศึกษาจัดแหล่งเรียนรู้และกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ เพื่อให้บริการงานศึกษาในบริเวณวัด และมีแนวคิดที่จะสร้างธนาคารความรู้หรือคลังภูมิปัญญาให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภออุทุมพรพิสัย รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวแสดงความชื่นชมการนำนโยบายกศน.ว้าวไปสู่การปฏิบัติ เพื่อยกระดับการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยจะเห็นได้จากนิทรรศการกศน.โซน 2 ปราสาทหินผลงานวิชาการ ด้านการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ห้องเรียน NFE LMS ออนไลน์ On-site On Hand การปลูกและผลิตกาแฟโรบัสต้า โครงการ 1 อำเภอ 1 อาชีพ การจัดกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุ กาย จิต สมอง คงสภาวะ ตลอดจนนิทรรศการกศน.อำเภอห้วยทับทัน กศน.อำเภอโพศรีสุวรรณ กศน.อำเภอเมืองจันทร์ กศน.อำเภอบึงบลู และกศน.อำเภอวังหิน ขอฝากทุกหน่วยงานในพื้นที่ทำงานด้วยความรักความสามัคคี ส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันช่วยกันทำงาน โดยเฉพาะในส่วนของศึกษาธิการจังหวัด ในฐานะเลขานุการคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัด ในการมีส่วนร่วมต่อแผนการจัดการศึกษาของจังหวัด ตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดาจนถึงวาระสุดท้ายของชีวิตที่เชิงตะกอนขอฝากเป็นกำลังใจให้สถานศึกษาและหน่วยงานทางการศึกษา โดยเฉพาะสพฐ.ที่จัดการศึกษาพื้นฐาน ขอให้ประสานเชื่อมโยงข้อมูลผู้เรียนกับสถานศึกษาทุกสังกัด เพื่อส่งต่อผู้เรียนสู่ระดับที่สูงขึ้น หรือเปลี่ยนผ่านไปยังสถานศึกษาอื่นๆ และถึงแม้จะไม่ได้กำกับดูแลโดยตรง แต่ได้รับมอบจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้ช่วยดูแลการศึกษาในทุกพื้นที่ รวมทั้งนายกรัฐมนตรีเอง ก็มีความห่วงใยและให้ความสำคัญกับการจัดการศึกษาแก่ลูกหลานของเรา โดยเฉพาะในช่วงเปิดภาคเรียน ขอให้ช่วยกันดูแลเด็กและเยาวชน ตลอดจนผู้เรียนให้ทุกสังกัด ทั้งสพฐ สช กศน และสอส พร้อมขอเชิญชวนให้ฉีดวัคซีน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันจากโรคโควิด -19 ปฏิบัติตามมาตรการทางสุขอนามัย มาตรการ 667 แผนเผชิญเหตุในโรงเรียน โดยเฉพาะครูผู้บริหารจะต้องเชื่อมั่นในมาตรการสาธารณสุขของประเทศ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกๆนักเรียนและผู้เรียนของเราค่ะ